สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่เชิงรีวิวนะคะ เอาเป็นว่ามาคุยกันดีกว่า แล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ในการใช้เครื่องดูดฝุ่น Robot เนี่ย ตัวนี้ใช้ประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ ประมาณเกือบ สาม ปีแล้ว ว่าใช้แล้วมันรู้สึกยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็น่าจะมีคนที่ต้องการจะซื้อเครื่องดูดฝุ่น Robot กันหลายคนนะคะ แล้วก็กำลังคิดว่า อืม มันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะมาเล่าให้ฟังนะคะ จากเดิมต้องเล่าย้อนไปก่อนว่า ตอนที่มาย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ๆเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่คิดจะซื้อตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีตัวนี้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่เกือบเกือบทุกบ้านก็ต้องมีตัวนี้อยู่แล้วนะคะ มีตัวเครื่องดูดฝุ่นปกติเนี่ย เราก็คิดว่าพื้นที่แค่นี้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้น่าจะพอแล้วแหละ เราก็จะเซตวันอาทิตย์อะค่ะ เป็นวันทำความสะอาดบ้าน ทั้งดูดแล้วก็ทั้งถูด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่ามันใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมง แล้วมันก็เสียพลังงานไปเยอะมาก แทนที่เราจะได้พักผ่อนวันอาทิตย์เพื่อจะเก็บพลังไว้สำหรับวันจันทร์เงี้ยค่ะ มัน มันก็เลยไม่ใช่เป็นแบบนั้น แล้วก็พอมันงานบางอาทิตย์มันงานเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็แทบไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลย แล้วพอมันไม่ได้ทำความสะอาดบ้านติดกันประมาณ สามสี่ อาทิตย์เนี่ย ก็เริ่มจะไม่สบายใจแล้ว เลยคิดถึงตัวนี้ขึ้นมา คิดถึง Robot เครื่องดูดฝุ่น Robot ขึ้นมา ในตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่มีให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาที่มันไม่แพงมากถึงเหมือนปัจจุบันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่ตั้งสเปคไว้ก็คือ หนึ่ง เดินกลับที่ชาร์จเองได้ สอง คือเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ สาม คือ เอ่อ คำนวณพื้นที่ได้ สี่ คือถูบ้านได้ แล้วก็ห้าก็คือรูปทรงเรียบๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะ ในตอนนั้นราคาส่วนใหญ่ในท้องตลาดอะที่สเปคประมาณเนี้ย มันจะราคาหมื่น หมื่นนิดๆ หมื่น หมื่นขึ้นไปนะคะ ซึ่งจริงๆตอนนั้นตั้งงบไว้ที่ ห้าพัน อะไรอย่างงี้ ก็เลยลองดูที่ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก็จะเจอ เจอตัวนี้ ซึ่งได้สเปคตามที่ต้องการ ก็คือมีตัวฐานชาร์จที่เขาจะเดินกลับเองได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถูบ้านได้ ก็จะมีตัวนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีใส่น้ำตรงนี้ แล้วก็เอาผ้าใส่ไปตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้เขา เขาก็จะดูด เหมือนกับถูไป หลังจากที่เขาถูดูดไปเขาก็จะถูไป ซึ่งปัจจุบันเนี้ย ถ้าเกิดใครต้องการจะซื้อจริงๆเนี่ย มันมีสเปคประมาณนี้ แล้วก็ราคาถูกกว่านี้อยู่เยอะให้เลือกอยู่มากมาย แต่ถ้าณปัจจุบันนะคะ ถ้าจะให้เลือกจริงตอนนี้ก็คงจะเป็น Xiaomi นะที่ดูๆอยู่ แล้วก็สีขาวเป็นสีที่อยากได้ด้วย แต่ไม่เป็นไรเราซื้อตัวนี้มาแล้ว แล้วก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเออใช้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้เครื่องดูดฝุ่น Robot เนี่ย ถ้าถ้าจะอธิบายง่ายๆ เอาเป็นว่า เหมือนเครื่องซักผ้าละกัน เหมือนสมัยก่อนที่เราจะต้องซักผ้าเองเนี่ยเราก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมันมีเครื่องซักผ้าขึ้นมาเนี่ย ในขณะที่เครื่องซักผ้ามันทำงานเนี่ย เราสามารถทำงานไปด้วยได้ แล้วพอมันซักเสร็จเราก็แค่ไปตาก อารมณ์เดียวกันค่ะ อันนี้เหมือนกัน ในขณะที่เรานั่งทำงานหรือว่าเราเข้าไปอาบน้ำอะไรเงี้ย ออกมาบ้านก็สะอาดแล้ว เหมือนมีคนมากวาดให้เรา ตัวนี้เขาก็จะทำความสะอาดให้เราได้ประมาณนึง จริงๆ เอาจริงเขาได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวนี้ที่เราจะต้องทำเอง แต่ว่าตัวนี้มันจะได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ว่ามันดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มันทำได้ทุกวัน ในกรณีที่บ้านไหนไม่มี เหมือนกับว่าไม่มีของระเกะระกะที่พื้นมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เอาจริงๆข้อเสียของเขาคือเขาไม่ถูกกับพวกพรมเช็ดเท้า พวก slipper ที่เราวางไว้ หรือว่าสายไฟที่มันละอยู่ที่พื้นอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งพวกชายผ้าม่านที่มันละที่พื้นอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยถูก มันอาจจะเหมือนมีปัญหากับการตอนที่เขาเดินไปชน หรือว่า ดูดไม่สะอาดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราใช้ตัวเนี้ย วันไหนที่เราจะใช้ตัวเนี้ย คือเราจะเอาต้องเก็บ เราจะเก็บของพวกนี้ออกไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเซตตัวเนี้ย เอ่อ เซตไว้ที่ประมาณ สองสาม วันทำครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันจะต้องเก็บพวกของที่วางที่พื้น พวกพรมเช็ดเท้า พวก slipper ต่างๆ ออกไปวางที่ระเบียงก่อน เพื่อจะให้เขาทำงานได้เต็มที่นะคะ แล้วก็วิธีใช้ของเราก็คือเราจะ เซตดูดไปทีละห้องมากกว่าที่จะให้เขาเคลื่อนที่ไปเอง ก็คือเริ่มต้นที่ห้องนอน ดูดห้องต่อมาคือห้องโถง ก็คือดูดแล้วก็ยังไม่เข้าครัว จนเขาดูด ห้องโถงเสร็จแล้วเนี่ย ถึงให้เขาไปเข้าเข้าเข้าไปในครัว ให้เขาดูดเป็นห้องๆอ่ะค่ะ เรารู้สึกว่ามันสะอาดกว่าให้เขาให้เขาเดินเองทุกห้อง เพราะว่า มันมันมันเคยลองแล้วมันเหมือนกับว่ามันยังไม่สะอาดพออะไรเงี้ย แต่เซตเป็นห้องๆ แล้วเช่นให้เขาดูดห้องนอน เขาบอกว่าดูดเสร็จแล้วอย่างเงี้ย เราก็คือ ให้เขาดูดซ้ำอีกรอบหนึ่งเงี้ยได้ อันนี้จะสะอาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ เขามีแอปของเขาเองค่ะ ก็คือมันก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันที่มันจะเชื่อมต่อของแอปได้นะคะ เช่น Xiaomi ก็มี หรือว่าตัวนี้ก็มีนะคะ ทีนี้ตอนที่เขาดูดเนี่ย ในแอปเนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าเขาไปตรงไหนบ้าง แล้วก็ เช็คได้ว่าตรงไหนที่ยังเขายังไม่ได้ไปอะไรเงี้ย เราสามารถให้เขาดูดซ้ำตรงนั้นเพิ่มได้ อันนี้คือข้อดีของตัวเครื่องดูดฝุ่น Robot นะคะ อย่างตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเชื่อมต่อกับ Google Home ได้ คือสามารถสั่งงานผ่าน Google Home ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยเราใช้รีโมท ที่ให้มาก็คือพอเขาอุ้มเขาไปวางที่ห้องนอนแล้วก็กดรีโมทให้เขาทำ ก็จะมีโปรแกรมอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็พอมาข้างนอกก็ให้เขา ดูดข้างนอกแล้วก็กดรีโมทอะไรเงี้ย เน้นไปที่รีโมทมากกว่า ส่วนเรื่องการกลับฐานเองได้ ตัวเนี้ย นานๆครั้งค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วแทบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้โหมดนี้เท่าไหร่ เพราะว่า ในระยะเวลาที่เขาดูดเนี่ย พอเขาดูดไปถึงห้องครัวเนี่ย มันก็จะเป็น ห้องที่มีถังวางถังขยะใช่ไหมคะ เราก็จะเทเปิดเขาแล้วก็เท ผงอะที่ห้องห้องห้องครัวเลย แล้วก็พอทำความสะอาดเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วเราก็จะอุ้มเขามาที่ฐานฐานของเขาอะค่ะ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้โหมดที่ว่ากลับกลับฐานเอง แต่มันก็ไม่ใช่ไม่จำเป็นนะคะ ตัวที่มัน option ที่มันกลับฐานเองได้เนี่ย เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขายังชาร์จไม่เต็มแล้วเราใช้เขาเนี่ย เหมือนกลับไปที่ที่ชาร์จของเขาเองได้ อันนี้ก็ จำเป็นเป็น option ที่จำเป็นเหมือนกัน แล้วก็ ส่วนที่ใส่ผงเนี่ย ก็จะเป็นกล่องอยู่ข้างในนะคะ หลายๆยี่ห้อก็คงคล้ายๆกัน ก็ขนาด ดูดแค่ สองสาม วันครั้งอะ คือฝุ่นยังเยอะขนาดเนี้ย ก็ จริงๆฝุ่นมันมีเข้าบ้านเราทุกวันแหละค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบ้านไหน เหมือนกับไม่ได้วางของเกะกะ ดูดทุกวันน่ะ ก็จะบ้านก็จะสะอาดนะคะ ซึ่ง ของสำหรับเราเนี่ย ทุกครั้งที่เราใช้เสร็จแล้วอะ เทฝุ่นออกแล้วเราจะล้างเอาพวกนี้ออกมาออกมาล้างล้างทั้งหมดเลยค่ะ ก็หลังจากที่ลองใช้มาแล้วนะคะ ใช้มาเกือบสามปีเนี่ย รู้สึกว่า <laughs> คิดถูกแล้วที่ซื้อตัวนี้ เพราะว่ามันช่วย มันช่วยได้เยอะมากเลยอะค่ะ คือบ้านก็ดูสะอาดด้วย แล้วก็เราก็ไม่ไม่เสียแรงด้วย ถึงแม้ว่ามันจะทำความสะอาดได้ไม่เต็มร้อยก็แล้วก็ตามนะคะ เพราะว่านานๆทีถ้าเราไหนเรามีเวลาอะไรเงี้ย เราก็จะเอาตัวเนี้ยออกมาใช้ ดูดให้ทั่วๆอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในวันที่เรางานยุ่งๆเงี้ยเราสามารถปล่อยตัวเนี้ยให้เป็นหน้าที่ตัวนี้ได้ เนี้ยอย่างที่บอกว่ามันดูดได้ไม่เต็มร้อยเนี่ย ตรงที่มันเข้าไปตรงมุมมุมที่มันเป็นเหลี่ยมเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยเขาเข้าเข้าไปไม่ถึงแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีมุมมีฝุ่นที่เหลือตามซอก มันก็เลยเกิดอาการที่ว่าต้องซื้อตัวนี้เครื่องดูดฝุ่นมือถือขึ้นมา ตัวนี้ก็คือ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวนี้แถมมาให้ ลักษณะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดูด แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จ ตัวนี้ ตัวเครื่องดูดฝุ่นมือถือเนี่ย จริงๆมันก็มีหลายหลายรูปแบบรูปทรง จริงๆ แบบที่ทุกคนเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย ก็คือหน้าตาก็จะประมาณนี้ถูกไหมคะ แต่พอดีตัวเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ย เพราะว่าเขา ทรงเขาเรียบๆ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ตั้งโชว์ได้อะไรเงี้ย เหมือนในห้อง เหมือนวางไว้ในชั้นได้ แล้วก็ตัวเขาก็ไม่ใหญ่มาก จริงๆตัวนี้ซื้อมาเนี่ย เพราะว่าจะเอามาช่วยดูดพวกตรงซอกตามมุมต่างๆ แล้วก็ดูดตรงช่วงโต๊ะทำงานข้างๆคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ ฝุ่นเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบตัวนี้นะคะ ตอนตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยมันความแรงมันอยู่ที่ เจ็ดพัน พี เอ ซึ่งจริงๆแล้วมันน้อยไป ถ้าเกิดใครอยากใครชอบตัวเนี้ย อยากแนะนำให้ซื้อตัว หมื่นห้าพัน พี เอ ไปเลย ก็คือแรงกว่านี้ขึ้นไปอีกหน่อย มันจะดูดได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ ทั้งสองตัวเนี้ย มันทำให้การทำความสะอาดบ้านง่ายแล้วก็สนุกขึ้นเยอะเลยค่ะ จากประสบการณ์ที่ใช้มานะ แล้วก็ไม่เสียเวลา เอ่อ ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีความสุขอะค่ะ พอคือพอบ้านเราสะอาดอะ เราก็จะรู้สึกว่า เออ เราก็จะมีความสุขตามไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์คร่าวๆที่เล่าให้ฟังอะนะคะ ว่าประสบการณ์ที่การในการใช้ตัวเครื่องดูดฝุ่น Robot ถ้าเกิดใครที่กำลังชั่งใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีเนี่ย ก็เชียร์ให้ซื้อค่ะ เพราะว่า จากที่ลองใช้ไปแล้วมันโอเค แล้วในปัจจุบันเนี้ย เครื่องที่ขายอยู่ในตาม ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่าตามท้องตลาดอะไรเงี้ย รู้สึกว่าประสิทธิภาพมันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ แล้วก็ราคาเนี่ยลดลงเยอะเลยค่ะ ถ้ายังไงลองเลือกๆดูจาก เอ่อ เพื่อนๆคนอื่นที่เขารีวิวของยี่ห้อแต่ละยี่ห้อให้ดูนะคะ แล้วก็ลองเลือกๆดู แต่ถามว่ามันโอเคไหม จริงๆมันโอเค มันโอเคมากเลยสำหรับเครื่องดูดฝุ่น Robot ก็วันนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ คุยเรื่องเครื่องดูดฝุ่นกันแล้วกันวันเสาร์คุยง่ายๆ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆ ว่าช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดนะคะ เพราะว่าคอนโดกับบ้านมันก็การใช้ชีวิตมันก็ต่างกันเนาะว่าพื้นที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกใช้หรือทริคเล็กๆที่เราเจอเนี่ยเราก็จะมาบอกทุกคนไว้นะคะ ถ้ายังไงรบกวนฝากช่องด้วยนะคะ Condo หนึ่งสองสาม ค่ะ